สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมสิพา FC มาเบิ่งบรรยากาศในการตึกปลาครับมื้อนี้ อากาศบ่เป็นใจปานใดเนาะครับเนาะ มันอยากหนาวแหน่จักหน่อยมื้อนี้ มันสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งบรรยากาศรวมๆ กันเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ
เฮาสิไปเอาฟังนั่นน่ะ ยินบ่พอดี
ตั้งแต่ปีกายนี่
ถ้าช็อตเด็ด
นี่เด้ กะทินี่ ปลาดุกแลบขึ้นมานี่
เอาแม่บ่
เอาแม่ แต่บ่เฮาขว้างเฮาลงงง ทุกคนเราพากันยืนอยู่เรียงแถวกันอยู่ ผมตลกขว้างหมูเฮาปืนปันปืนปันเข้าตอพุ่น อ้า เออ เฮาว่า พวกนี้
ไอ้พูด ไอ้ป้าย พูน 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 เห็นแล้ว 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 บาดนี้ หักได้ หักได้ให้ที่เดิม ที่เดิม
เอาแม่
มันขึ้นมาตลอดเลย
ที่เดิม ที่เดิม
เอาแม่
ที่เดิมครับ
อะไร บ่อยากกินปลาใหญ่แล้วอะเฮาน่ะ บ่อยาก
เอาได้ไปป้อนในกลางโกนต่อเลยบาดนี้ ไอ้เพ ใส่ปัญญาดูบาดนี้ อยู่ในต่อเลยบาดนี้ กลางต่อนี่แตกกอกลางเขิมเงิบนั่นเลย โย อยู่กับใต้ มันก็อยู่ใต้ฮากอัน มันก็อยู่ใต้ฮากไผ่หั่น เข้าใจ มันอยู่ใต้ฮากไผ่หั่น
โอ้โห ตัวนี้
โอ้โห
ไอ้ป้าย
นี่พูดถึงแห โอ้โหย
บ่ได้เฮ็ดแต่ทิ้งเลย
บ่กลัวมาต่อ
ขอโทษนะครับ
ได้ทั้งพี่ก่อนแน่
ทางพี่ ทางพี่มันบ่ลงนั่น
ทางพี่ เอ้า มาไล่ปลาออกเลยมัน
เน่า น้องนี่เห็นไหมเฮ้ย น้องงูเห่า
เอาโลดคือกันเฮ้ย
น้องงูเห่า เอาเนี่ย เอาตา โอ้โหย
ว่าสิวานอะไรจะพูดมา ยังมาเบียดกันอยู่นี่ โคตรดอก
โอ้ย ปลาบ่ได้ดอก
อีสาบังเบียดกันโคตรเลย
ว่าเพิ่นเว้า
โย ขนาดเฮก็ได้
บัดตอนต้นหน้ากูบ่ให้กูมาขว้าง
ต่อก็อยู่พุ่นละวะเฮ้ย
มันขึ้นน้ำนี่
ไปได้ทิ้งไง จิกบ่ดีๆนะตีนหั่นน่ะกันมาสิเลย
เดี๋ยวพ่อดังเด้อเราเอ้ย สร้างเอ้ย มันสิเบิดถ่านก่อน
ตำรวจ ลงนะแม่ จับกล้องอยู่
โอ้โถโถ ห่าน
พี่น้อง พี่น้อง
บ้าก็บ้าดอก มื้อแลงอ้อใส่ผักสะไลใส่อยู่นี่
จะเอาผู้เดียวดอก เฮ้ย
ฮะ ยังอีก
มีไฟ
ยังมีเพื่อน เอาขึ้น เอาขึ้นใส่ข้อก่อน เอาขึ้นใส่ข้อก่อน เออ
ปลากดจังว่าหักเงี่ยงมันสามเงี่ยงพุ้น
พุ้นเนาะ
ปลากดว่า
เป็นดุก
สิว่าดุกได้ ดีแต่มันบ่ปักตีน ตีนซ้ำคีบ เอาบ่ตีนซ้ำได้คีบ ไปซะเด้อแหละ นั่นน่ะ
เดี๋ยว กดใหญ่เว้ย น่า
เออ พาจะได้ปรากฏฟางเด้อ
ได้การได้เหอะของเราน่ะ หมุนตีนแหพุ้น
ปลดแหก่อนไหม
พุ้น ว่ามาตึกแหแล้วพุ้น
เอาขึ้นมานำตัวนี้ เอาหน่อยแม่คิง เอาหน่อยแม่
โอ้ย ถอยออก ถอยออกจากพักประกูด ถอยออก ถอยออก ให้เพเทศนะฮะนะ เออ
ลงมายิงแหบ้าน ลงมาดิ
พลาดแล้วไอ้ซ้อนนั่น
พลาดแล้วมันมาชนเลย โอ้โห
เออ มันพลาดแล้ว มันแหมันค่อย โอ้ จิกซะก่อน เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวออกมา ยิงต่อไปหัน ต่อไปหัน ต่อไปหัน
บ่
ฮะ ออกมาแล้วบ่ เอาทื่น ทื่นกลาง
ปลามันบ่ออกจากหั้นจังหวะ
เป็นได้ไดแท้
โอ้ ไอ้ซ้อนนั่งเฝ้า
เอา เอ้ย ปลาค่อแล้วครับ ค่อได้ไอ้สอดเลย ทิ้ง มองใส่ดิ
มันก็บับเลยนี่นะ ปลาคือปลามันจะตายนี่ คือใจมันจะขาด มันถืกแหบ่ เคยมักแหไว้ โตมันเขามีฟางนั่นนี่เนาะ
เฮ้ย เห็นที่เลย ปลาตัวปลาใหญ่
หมูนี่มันมาแต่กับโตมันได้
ปลาดุกจะไปนี่ ฮะ ปลาดุกบ่
บ่มีปลานะ น้ำกดแห
เอากุ้ย ฮะ
จิกจิกจิกบ่อยู่
อีกสิ มันเป็นดินทราย เออ พี่ ตัวนี้ เออ โอ้เจ เจเจ ฮะ ลูดลงไปหาพุ่น ลูดลงไปหาแยงพุ่น ลูด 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 ตุ้มลงไป ตุ้มลงไปหาขี้ตมพุ่นแล้ว
ลูดบ่ได้
ลูดบ่ได้เลยบ่ ปลากลม ปลากลม
พอแล้วถึงกักไปได้
มันโยมมันหนองใหญ่เนาะ ขึ้นทำขึ้นใส่หม้ออันนี้บ่
บ่ได้ เฮาไล่เอา
บ่ไล่เข้านี่ออกจากนี่บ่ เบิ่งครับ เอฟซี ห้วยฮะ มีแต่เซียนมื้อนี้ เป็นอะไร เบิ่งจุบเจือได้ มาได้ไหม ทองพูนลงมาพี่ เออ ลูดลงไป เออ โจเจ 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 โอ้ พันแล้วบ่ เออ คือบ่ครับพี่ ฮะ ฮะ โอ้ย ครับพี่ โอ้ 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 เอาแล้ว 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 ครับพี่ เฮ็ดเวียกแล้วเว้ย พูน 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 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ซ้ำกันบ่
บ่ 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 ใหญ่กว่าค่อยพอดี
ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
เอามา เอามา ทางขึ้นนั่นน่ะ ทางขึ้นนั่นขึ้น
เออ ขวดใส่มันแน่ ขวดน้ำ
โอ้ นี่ตอผู้บอดนั่นลึก
เจ ตอสิ
ตอเลย
ยังเมื่อกี้บ่
บอดตลอดเลย
โอ้ เดี๋ยว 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 ไปใส่ เอา
เอาละ
เอาละ ครบแล้ว 40 บาท
40 บาท กบหนึ่ง
เออ
ออก
นี่ได้ผ้าพี่ นี่ นี่ผ้านี่
บ่ได้ มันไปถ้ำเด้ มัน
ไปเลยที่ทางน่ะ
เพื่อถ้ำป่าเนาะ
เรากำลังไปมา กำลังมา โอ้ย มันก็ม่วนปานนี้เนาะ เหล้าก็ให้กิน ปลาก็ได้
โอ้ย นั่นดิ เนี่ยนี่ โอ้ย
ตามเขาออกพี่
มันก็รักของมันเนาะ คนจ้างเขา
มันบ่ได้บ่อน มันว่ามันอยู่นี่แม่นบ่
ผ้า ผ้า ผ้าพี่
ปลานั่น
นี่ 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 น้ำคาวีนี่
แล้วเที่ยนึงแล้ว เขาก็จะเฮาสิยืนเฝ้าอยู่นี่บ่
เอาผ้ามันไม่ให้ตัดเอานี่
เขามาเอาตัวนี้ก่อนสิเด้ ซั่นหมอมันก็เฮ็ดอยู่
เออ ทางเลย จ้าไปแล้ว
ยืนท่าได้
ไอ้คาวี เอาผ้าไปให้เขาได้ไหม
เออ ขึ้นแหว่ะ
โยนย่างไปได้ อย่าโยนเด้
เอานี่ นี่ มาเอาเลย
ลงไปพร้อม
ย่างลงไปเลย ลงไป เอาแหเจ้างมต่อเลยแหละ
แหพร้อม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ต้มเลย
อยากได้ปลาขาวจี่นะนี่
นี่
เออ นี่ เออ พุ่น เด้อมาพุ่น เด้อมาพุ่นเด้
ดึงเลย ดึงก่อน
เออ ดึง
ไป เจ้าอยากกินปลามันนี่โลดนี่ ใจนะ
มันบ่ ไปปลาเพียงนี้แหละ
ครบชุด
บ่ชุด บ่
ไม่ได้แหละ
คันว่าน คันว่านกบนะ ว่านมาทางพี้เด้อ คันว่านฝั่งนั้นน่ะ
เบิ่งเดี๋ยวมือได้
กบมาทางพี้เด้อ แล้วพี้
เออ
เจ้านั่น เจ้ามากบโตนั่น เจ้าว่านมาพี้ โตนี่ เออ เจ้าไปยืนอยู่หั่น
เอาง่ายเติบได้อยู่นี่ มันเป็นดินทรายมันวนมา
เออ
เนี่ยกู
เออ ดึงขึ้นไปเลย เออ สิเนี่ยเฮ้ย อัน
พอ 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 ไอ้พูดพอ เอามาเนี่ย ไอ้ตัวนี้เกลี้ยงครับ
เออ งาพอ งาไป เออ สิขึ้นไปเนี่ย
นี่งาพอกะไฟเส้นขึ้นก็แล้ว เอา
ที่ก็เลยพอได้ว่านทางพี้มันบ่ เฮาสิแห เฮาสิแหถึงอยู่นะ เออ
ตัดขาดพุ่นเสียเลย โอ๊ย โอ๊ย อะไร ตัดขาดพุ่นเลย เออ ไป
โอ้ย หนาว
โอเค เกลี้ยง
โมงแหละ
ไปก่อน
นะ โมงแหละ
เฮ้ย อย่าพาเมือก่อนอย่างนี้
เดี๋ยว เอาก็หูกูเลยเชียว
โมงหกก็บ่ายโมง
ไป
โอ้ย เสือ
ฮะ
ดึงไปเลย
โอ้ บ่ได้เบิ่งนาฬิกา
บาดนี้สู้สร้างหวานเฮียสู้นะบาดนี้
บ่ายโมงนี่ล่ะ หนาวแก้หนาวครับ เอฟซี แก้หนาว โอ้ย บ่าวนิดจัดให้มื้อนี้น่ะเป็นอะไร เออ บ่าวนิดจัดให้มื้อนี้เป็นอะไร เป็นคักอยู่บ่ไอ้บ้าย คักอยู่บ่ บ่าวนิดจัดให้มื้อนี้นั่น ได้การนั่น เห็นบ่
เป็นอันนี้
แก้หนาว แก้หนาวครับ
ฮะ มันสั่นกินเหล้าได้
บ่ได้เว้า บ่ได้เว้า เออ จวด จวด จวดโลด จวดโลด ไปได้ก็ พู้นน่ะ ถิ่มปลาเข็งมาให้เขาอีก แทนที่เพิ่นจะไปใส่ถุงหั่นน่ะ
กระถุงนั่นแหละ
บ่ เพิ่นนั่นคาปลาอยู่ แจ๋วแหละ น่ะ อุ้ย ฮะ สองครับ เอฟซี เอาได้อยู่บ่ละมือเดียวนะ โอ้ สอง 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 อุ้ย แน่นอนแท้วะ มาอยู่นำกัน
มันเป็นง่าไม้เนาะ
เออ เด้ เด้
เอาเกี่ยวแหไปโดนสิรุดมือ
ว้าย ได้ต้มได้แกงละบาดนี่
เห็นบ่ล่ะ คันเฮ็ดให้แปนเลยนะดูทางขวาง
โอ้ มันเป็นง่าไม้ออกไป
แม่นบ่นี่
ว้าย
ตัดให้แปนดูทางขวาง
ดูทางขวาง โอ้
กูน่ะพอได้ปนเรือก็มาทอสองคน กูจะว่ากูอยู่ได้นะ กูหนาว กูจะพอได้ปนเรือ
ปลามันยังแล่นเข้าฝั่ง
ว้าย เอาทางแปนมันก็สิได้ สิได้พ้น สิได้คือบ่เก่าคนเด้ซะ
เออ ถึงแฮซะเลย
ไปฮะ เพิ่นว่าของปลอมบ่ได้ เอาแปนบ่ได้
ยังแหละ จะว่าได้ไปนั่น สองได้
ปนแหละ แม่ก็ต้มเลย โอ้ แหจนจอมนี่เลย บ้านก็ได้แตก นี่ก็ฟังซื่
อ ไอ้เพเจ้าเฮ็ดได้ก่อนเดี๋ยวนี้นะ จะเอาสองบ่
บ่แล้ว เราเกี่ยวเอาแหคืน
ข้อยว่ามีปลาดุก
เอาอีกแล้ว ของแถมเยอะแยะ ยังมาเอาอีกบาทหนึ่งหั่นนะ ของแถมมันอยู่ในไม้หั่น
มันอยู่ในไม้หั่นละ มันอยู่ในไม้
โอ้ ตัวนี้น่านขึ้นขนาดเฮ้ย สัตว์ใหญ่นี่
โจ โจ
เออ เจอ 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 เออ น่า เอ้ย ของแท้ ล้างเงือบ ล้างเงือบมันนะ ล้างเงือบมันนี่
นี่ปลาดุกนี่
นี่ ปลาดุกวันหนึ่งอย่างนี่
เราทำความสะอาดใหม่อยู่ โอ้โห เฮ้ย เออ
ลงเด้อ ปลาดุกเด้อ สองตัวอยู่เด้อหั่น
น่า แม่นแท้พี่ พี่ โอ้โห
ลงเลยเจ้า
ของแท้ สวยงามฮะ วู้ หมานขนาด เจอ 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 ฮะ ปลาเสื่อม อากุ้ย
ลงทุนปานนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน
เออ
ยังอยู่จัก
เออ
ยังเป็นปลาหยังมันอยู่ในน้ำ
เออ
ครับ
มุดลิฟต์
เออ จนกล้าลงทุนมุด
อื้อหือ จักไงบ่ใหญ่เนาะ
เออ เดี๋ยวเบิ่งเอา
เซียนเก่า
เซียนเก่าอย่าให้มันเขาให้ เขาว่าเขาลา เขาว่าเขาซาเด้ เฮ้ย เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว เออ
มาตายแบบนั้นคือตัวทรงตัวใหญ่แท้ โอ้ย สมน้ำหน้ามึงเนี่ยเนาะ ปลาดุกเลยเนาะ
จะเห็นจักโต
ออกแล้วแหขาด
โอ้ย
ตูดตูมลงไปได้แหไผ่
ฮะ
ไปลูกพูดไปแม่นจ้าตื้นหนึ่งเลย
แหขาดตาเดียวก็ไปได้
เอาบ่มีดนี่
โอ้ย
เอาบ่มีดนี่
อันนั้นเรียบร้อย
คันผู้นี้ได้ลงแล้วนั่นแตกโลด
<laughs> ยังเต็มอีกอยู่บ่ เอ้า เจออีกแล้วครับเอฟซี
ปลาเข็งตัวนี้บ่เอา
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
เอาปลาเสื่อมนั่น
เอาปลาเสื่อม
เอาปลาเสื่อมใหญ่น่ะ ปลาขาวอะ
ปลาเสื่อมโซ่เบิ่ง
เอาปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวใหญ่
เออ ปลาขาวใหญ่
เออ
เดี๋ยวค่อยรอบเบิ่งก่อน
รอบเบิ่งอีก เช็คตรวจ
มา มา เฮาสิจี้อันโซฟาเน็ตกินนี่
เออ
ทวีก็เที่ยวมุดอยู่ปูดปูดอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย
เอาผู้เดียวซะติ
เออ เอาดีๆนะ คันว่าฟังนั่นน่ะ โอเคเด้อ
ไปลงพอดี วัดตัวไอ้ป้ายอยู่ใกล้ตัวบ่เอา
เมี่ยงบ่ ของเมี่ยงบ่
แม่ดังนี่มันคิดอยู่เลยอยู่
เป็นอะไรล่ะมื้อนี้ ได้ป่นได้แจ่วอยู่บ่
คนหาฮ้อน
นั่นดิ
โอ้ย ฮ้อนบอกว่าจ้า เพิ่นเศร้าจ้า
เออ นั่น
แล้วแต่เก่าเคยว่าเห็นปลาบ่อน อดบ่ได้ ปุ๊บปัดลงเลยเพิ่น
นี่แน่พูนบ่มีลงแต่
เก่าก็พอเพิ่นแล้ว
แต่ฟังนี่มันบ่มึงยายน่ะ แต่ฟังนี่มันถึงแหบ่ มันตามแห
นั่นดิ หมอนั่น หมอนั่นเอาบาดเดียวน่ะก็ยังพอแห้งเลยหั่นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวได้เป็นโลบ่ตัวนี้
บ่หลายดอก
โอ้โห ทั้งกบทั้งปลา ปู๊ คัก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  เซียนบ้านน้อย สวย พอป่น พอป่น พี่น้องเอ้ย เอ้า อุ้ย จี่กะปู จี่ปลาขาวนะมี่
ปลาโต จี่ปลาขาวเนาะ
จี่ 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 จี่
กบเต้น
กบไปได้บ่ยามัน
ยามัน
โตบ่พอล้านดอกเนาะ
โอ้ย
อุ้ย
โตบ่พอล้าน
โตบ่พอล้าน ฮะ อ่ะ จี่ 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 ปลาเสื่อม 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 เออ เฮ้ย เขาเอิ้นปลาแดง นี่ ปลาค่อน้อยเฮาเด้กะทิง
โอ้ย ปลาค่อน้อยบ่จี่เด้อ
โอ้ ปลาค่อน้อยข่อยพุ้น นั่น เห็นบ่ จี่
ไปเลย
โอ้ย ได้การนะนี่ ปลาค่อน้อยมาเฮามาใส่ทำทิ้งให้เขา เขาหลายอยู่
ปลาค่อน้อยไว้กินแลงแน่
ว่ามันของข่อยพุ้น
บ่
กินเที่ยงคักๆ ดี กินในน้ำนี่
นี่ละ กินในหนองบ้านเฮาน่ะ
แม่นั่งลงแจ๊บๆ บ่ได้เมือง่ายๆ
นั่งนิ่ง
นิ่งๆ
เจอลุงสิงห์นั่น หนีบ่ได้
อื้อหือ จัดหนัก
หนาวก็อดเอา
ปาดโธ่ เซียนเมี่ยงมาแล้ว เซียนเมี่ยงมาแล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ แต่เมี่ยงชอบบ่ โถ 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 ไปคือน้องบัวให้จะบ่เมี่ยงบ่ ฮะ บัวเลยบ่ โอ้ โถ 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 เอานะแม่เจ้า เมือนะแม่ บ่อยากเมือก็เมือ ได้แล้วครับ เอฟซี ตัวใหญ่ๆ วู้ หมานขนาด มื้อนี้หมานขนาด ปั้นข้าวสักก่อน นี่ บรรยากาศจ้ำอ่องปูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เคยบ่เจ้า
แซ่บ
ตายเอาปั้นข้าว
นั่นน่ะ
สิหาให้กิน
เออ
เร็วๆๆ
รับมื้อนี้ก็ได้แน่อยู่ครับ ปลากระไดกะบ่หลายปานใด มันหนาวนะครับเนาะ ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ ม่วนๆ สวัสดีครับ